สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม BreakGate แล้ววันนี้เราก็มีกันในเกม Guts and Glory นะครับนะมาเล่นเป็น part ที่ 2 นะครับ จะบอกตรงๆก็คือผมยังหาเกมเล่นไม่ได้เลยครับจะให้พูดง่ายๆนะครับนะต่อจาก part แรกก็ด่านนี้แหละมั้งใช่ไหมน่าจะเป็นด่านนี้นะ สักครู่เดียวนะครับ ก็จะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยสักหน่อยแล้วกันนะ ก็ คือช่วงนี้หาเกมเล่นไม่ได้นะครับนะพูดตรงๆเลยนะผมยังหาเกมเล่นไม่ได้นะพอดีว่าเกมที่ผมอยากเล่นก็ราคา 1,000 กว่าๆนะครับซึ่งมัน โอ้หลังหักซึ่งมัน ตังผมมันไม่พอนะครับนะ งบผมมีอยู่ประมาณแค่700นะครับตอนนี้นะครับนะมีน้อยมากนะ ผมก็เลยคิดอยู่จะเล่นอะไรดีเอ๊ะ Attack on Titan เห็นคนบอกว่าอยากดูผมเล่นนะครับแต่ขออภัยนะครับเล่นให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้ Attack on Titan มันราคา800กว่านะครับอีกอย่างมันต้องเล่นกับจอยครับถ้าผมไม่มีจอยมันจะเล่นยากนะครับนะ พอดีว่าบ้านผมไม่มีจอยนะไม่ได้ซื้อจอยเอาไว้นะครับส่วน มีแต่จอยแบบจอย PS2 อย่างเงี้ย จอย PS2 อะไร บ้านผมไม่มีเครื่องคอนโซลแบบ PS3 หรือว่า PS4 นะครับไม่มีนะครับผมมีแค่ PS2 นี่แหละ อ๋อขึ้นมาได้แล้ว ได้ไงไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยจะโอ้โหไม่คิดว่ามันจะต้องหมุนด้วยโอเค นะ ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าผมจะเปิดเซิร์ฟ Killing Floor นะครับนะคือเปิดด้วยตัวผมเองแหละไม่ใช่เปิดแบบ colo นะที่เปิดแบบ24ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับนะ คือเปิด ด้วยตัวผมเองแหละนะครับนะก็จะเปิดแล้วก็ live stream ให้คนมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้อาจจะนะครับนะอาจจะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่รู้นะว่าจะทำจริงหรือเปล่าแต่แค่คิดเฉยๆแค่คิดว่าจะทำเฉยๆนะครับเปิดเซิร์ฟและ live stream เล่นนะครับระหว่างที่ยังไม่มีเกมเล่นอะไรอย่างนี้ หรือดีไม่ดีก็อาจจะกลับไปเล่น Dead by Daylight นะแต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นนะครับพูดตรงๆนะสำหรับ Dead by Daylight นะครับนะเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเอียนกับเกม Dead by Daylight แล้ว นะ โอเคบางทีคุณอาจจะบอกโอเค killer ตัวใหม่มามันก็สนุกนะพี่อะไรอย่างนี้แต่ ในความรู้สึกของผมคือผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ แรกๆก็สนุกนะแต่หลังๆคือถ้าคุณเล่นเป็น killer ก็คือคุณโหดก็คือโหดไปเลยแต่ Survivor เนี่ย มันเหมือนเป็นตัวประกอบของเกมมากกว่าครับ เอาจริงนะ Survivor ถ้าเกิดเจอ killer เก่งๆขึ้นมาเนี่ยขอแค่ killer คนนั้นมองเห็นเนี่ยคุณก็ไม่รอดแล้ว เพราะ killer เดินไวกว่าอะไรไวกว่าครับทุกอย่างดีกว่าหมด มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่แค่อย่างเดียวคือ โอเคมีสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวคือ เอ้ากำอดโดนเลย โอ้ไม่โดนปั่นโอเคมีสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวคือ killer คือมันมองเป็น first person นะครับเป็นมองมุมแบบข้างหน้าอะไรอย่างนี้ นะ ขอไปครับ เดี๋ยวผม <coughs> อยากจะให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับนะขอแบบเกมฟรีก็ได้นะครับแต่ผมชอบเกมแนวแบบเนื้อเรื่องซะมากกว่านะถ้าเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องก็จะดีมากนะครับนะ ก็ น่าจะมีเรื่องพูดแค่นี้นะครับ ส่วนใหญ่ช่องนี้ก็จะเป็นเล่นไปพูดไปใช่ไหมความจริงช่องนี้มันเป็นแบบ live stream นะครับช่องนี้ความจริงแล้วไม่ใช่ อ้าวตายเฉย แล้วไปโดนอะไรปั่นนั่น ความจริงช่องนี้ไม่ใช่แบบอัดคลิปสักเท่าไหร่นะจะเป็น live stream ซะมากกว่า เพราะว่าผม ไม่ค่อยรู้วิธีการ entertain คนดูนะครับ พอเกมจะง่ายก็ง่ายเลยฮะอ๋อไม่ใช่มีทางไปต่ออยู่โอเค อ๋อ โอ้โห เฮ้ยจับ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 โอ้โหล้อติด เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ฮึบอ้าวล้อติดอีก อ่ะเราเร่งความเร็วหน่อยในการไป กระสุนธนูเข้าหัวครับ นัดเดียวหลับยาว ทำไม มันถึงไม่ไป front flip ไม่ได้ backflip ก็ได้นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหระบบการเลี้ยวเกมนี้มันยิ่งดีๆอยู่ ชุบปะจับปั๊บเอือ นะ ก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ถ้า Attack on Titan ก็ได้นะแต่ผมไม่มีจอยผมก็เลย ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ จะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ แต่คงจะลำบากหน่อยแต่ Attack on Titan ก็มีคนทำไปเยอะแล้วเหมือนกันนะอย่างพี่ไม้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม้ก็ทำไปแล้ว แต่มีบางคนรู้จักเขานะ พี่ไม้ก็ทำไปแล้วนะครับนะผมก็เลยคิดว่างั้นไม่ต้องทำหรอกนะ เห็นมีเกมนึงมาใหม่นี่ เกม ดี อะไร EX สักอย่างนะครับมันเป็นเกมเป็นซีรีส์ด้วยสิผมก็เลยไม่รู้เนื้อเรื่องของตัวเอกว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมหันหน้าอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ โอ้ ธนูปักเข้าหัวแต่ยังไม่ตายไหม อันนี้ค่อนข้างแปลก เอ้า ลวง มันบังคับยากนะครับ การเลี้ยวเกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ อ้าว แล้วทำไมพุ่งมาถึงก็ตายแหละ คือล้อมันติดตรงนี้ตลอด ลำบากมากนะครับ นี่ ต้องทำอย่างนี้ นอน อย่าเพิ่งล่วง โอ้โห checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้ว น่าเสียดายมาก โอเค ล่วง ด้วยความที่ว่ามันมีลูกธนูทำให้เราเขวนะครับนะ จะปั๊บจะปั๊บปั๊บปั๊บจะอ้าว เฟล จะปั๊บจะปั๊บปั๊บปั๊บ อร่อย ทำไมมันยุ่งยากงี้เนี่ย นี่ จะปั๊บ นี่ เฟล ลองไปเพิ่ม speed จากด้านหลังกัน เนี่ยอย่างงี้ดีอยู่เยอะเลย เอื้อ แล้วมาล้มตายตอนที่ขึ้นข้างบนอากาศเนี่ยนะ โถ่เอ้ย เรียบร้อยชนะแล้ว ยังนี่ว่ะ ยังมีอีก ยังมีทางไปต่ออีก มันหมอน โอ้โห มี Wrecking Ball ด้วย โอ้โห เชือกเนี่ยอันตรายนะครับ พูดเลย เอือโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราหาทางหนีกัน ทางหนีคือทางไหน อ๋อ ทางหนีคือทางนู้น หนีได้ทางซ้ายกับทางขวานะครับ แต่จากสภาพแล้วผมคิดว่าผมน่าจะออกขวาดีกว่า อันนะ สบายใจ ไม่เอา ไม่ชนท่อ เดี๋ยวล่วง แล้วเข้าไปตรงเนี้ย นะ ผมรู้ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะ ที่เห็นผมเล่นเกมนี้นะ เพราะว่า มีคนทำไปเยอะแล้วใช่ไหม อะไรอย่างนี้ บางคนก็อาจจะบ่นแบบพี่เล่นตามคนนี้อะไรอย่างนี้ ครับ ตามสบายครับ เพราะสาเหตุนี้นะ ผมจึงไม่ค่อยอยากเล่นเกมที่ซ้ำกับ คนอื่นสักเท่าไหร่นะครับนะ แต่มีคนแนะนำเกมแบบ Subnautica มาอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็แบบ ไม่เอาดีกว่า นะ มีคนอื่นเคยทำอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ โอ้โหเสียงมันดังเหลือเกิน เกือบตายแล้วไง โอ้โหโอ้โหทำไมมันยิงรัวเรื่อยๆ เมื่อกี้ยิงช้าๆอยู่รัวขึ้นใหญ่เลย ปึ้งเนี่ยตอนแรกปึ้งนะครับแล้วก็ ปึ้ง ปึ้งเนี่ยเร็วขึ้นเรื่อยๆ66 65ตรงไหนเนี่ยให้ตาย อ๋อย้อนกลับไปทางเดิม โอ้โหมันรัวเหลือเกินโอ้โหมันรัวเหลือเกิน อันตราย โอ้โผล่มาหัวมุมทีตายเลย ตุ่ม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 โอ้โห3นัดภายในหนึ่งเดียว พวกเองนัดกันมาปะเนี่ย ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเคสรุปคือตรงนี้3นัดภายในหนึ่งเดียวต้องหลบให้ทัน ปึ้งปึ้งเอ้าคราวนี้เป็น2นัดอุตส่าห์จะให้หลบ3นัดสักหน่อย เฮ้ยจะ slow motion ไม่ช่วยอะไรเลยกระสุนมันไวมากนะครับ โอ้โห ทำจนขนาดกล่องกระเด็นมาหาเราตายเลยได้เลยปึ้งปึ้งปึ้ง ไม่เอาละอ้อมกันละอ้อมเลยอ้อมอ้อมไปอ้อมอ้อมหลังบ้านเลย อุ้ย หลังบ้านก็มีดัก มาอ้อมทางนี้เลย เอื้อกลางอากาศก็ยังจะยิงโดน พวกนายเอาอะไรมาเล็งเนี่ย ฮะ มันจะผ่านได้ปะเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตายละ โอ้โหยังไม่ตายยังรอดอยู่ ฉันยังไม่ตาย เกือบแล้ว คิดว่าจะตายแล้วสิ โชคดีเสียสละลูกไปแทนนะครับ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลอันเนี้ยน่าจะตายชิบหายตัวติดโอ้โหเกือบ เปิดปืน เกือบไป นะ Full Moon Madness <laughs> คืนที่พระจันทร์เต็มดวง เกิดอะไรขึ้นเกิดคืนพระจันทร์เต็มดวง ไม่รู้เหมือนกัน มาดูซิว่าคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนั้นมีอะไรกดปุ่ม Z เพื่อเปิดไฟฉาย โอ้มีลูกตุ้มครับ ต้องระวัง หลบรอดแล้วนั่นแหละ ดูพื้นดีๆนะครับ เฮ้ยอะไรอะ ตกใจ โอ้ โอ้ต้องเริ่มใหม่จากตรงนี้เลย ไม่เป็นไร ด่านแรกกับด่าน2มันค่อยยากครับ ชิบหายแล้วโดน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 ถอยกัน หลบกัน โดนโดนเมื่อกี้โดน โอ้โหเกือบ โอเครอดแล้วไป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 โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมเก็บเสร็จก็เลี้ยวขวานะ บึ้ม วิ่งเร็ว นี่อะไรเนี่ยโอ้ล่วงเลยโอเค ต้องขับด้วยความเร็วปกตินะครับนะ อย่างนี้แหละต้องขับต้องปั่นแล้วปล่อยนะเพราะมันปล่อยเพราะว่าเลื่อยมันมาในเวลาพร้อมๆกัน อุ้ย ไม่เห็นเลื่อยไม่ได้มองหมดแล้วเริ่มใหม่เลย ไม่เป็นไร เราขอแค่ปั่นแล้วก็ หลบไม่ได้ก็พอครับ อ๋อเยี่ยม คราวนี้ก็ต้องขับอย่างระวัง เพราะว่าเรายังไม่ถึงจุด checkpoint นะครับ นี่จุดระเบิด ระเบิดทั้งนั้น ดูครับท่านผู้ชมมันให้อะไรเรามา มันให้กองระเบิดเรามาครับ เสียวเสียวเสียว ค่อยๆขยับเพราะว่าถ้าเกิดเราโอ้โหกำลังจะบอกถ้าเกิดเราตายขึ้นมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงเลื่อย เออล่วง ไม่เป็นไร เปิดไฟฉายแป๊บเดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็น เนี่ยตัวจะล้มอีกแล้วตัวจะล้มอีกแล้ว ชนกำแพงนิดเดียวคือตัวเราแทบล้มเลยนะครับ โอเค รอด ดูสิว่าทางนี้มีอะไรบ้างเอ้ยจะปั๊บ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 ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า เออจะปุ๊บจะปุ๊บจะปุ๊บจะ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 ปิ้ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหถ้าจะยุ่งยากขนาดนี้เอ้ยระเบิดระเบิดเอ้ยระเบิดระเบิดโอเค ยังไม่ถึงจุด checkpoint อีกเหรอ ถึงสักทีเถอะ เดี๋ยวมาให้ speed boost มาทำไม ไม่ค่อยไว้ใจ ช่วงนี้ไม่ไว้ใจ เอ๊เรียบร้อยช้าแล้ว มายังเหลืออีกไม่กี่ด่านนะครับนี่เหลืออีก3ด่านสุดท้ายนะครับมาทำให้มันจบๆจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยหาเกมนะครับนะ ผมเข้าใจแหละบางคนอาจจะแบบอยากให้ผม live stream แล้วอะไรอย่างนี้แต่ นะผมยังหาเกมเล่นไม่ได้นะครับก็ขออภัยตรงนี้ด้วยแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากส่งเกมให้ผมเล่นนี้ผมก็ไม่ว่านะ <laughs> พูดเล่นก็พูดเล่นไม่ต้องส่งมาหรอกเก็บตังค์ของพวกคุณเอาไว้นะครับนะ คงจะไม่มีใครส่งอยู่แล้วแหละ แต่ผมก็หาเกมเล่นเองนะครับนะไม่อยาก อะไรสักเท่าไหร่บางคนก็อาจจะแบบอยากเห็นผมเล่นเกม horror อะไรอย่างนี้ ก็ นะแล้วแต่ผมก็เล่นได้นะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้แต่แค่ผมไม่อยากเล่นเฉยๆนะครับ ด่านจะง่ายก็ง่ายเลยนี่มันโคลนดูดไปไหนลองเข้าไปดูหน่อยดิ น่าเสียดายจังคิดว่าคนดูด นะ เกม horror ผมเล่นได้นะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้แต่ว่ามันก็ ไม่รู้สิบางทีผมก็ตกใจนะบางทีผมก็ไม่ตกใจไง มันก็แล้วแต่เกมอุ้ย มันก็แล้วแต่เกมด้วยนะว่าจะทำให้ผมตกใจหรือเปล่า ติดรถติดรถติด โอ้โหลูกเราไปแล้ว แล้วตัวเราอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะตัวลูกอยู่ในรถเราอยู่นะครับ เฮ้ย checkpoint อยู่ข้างหน้า checkpoint อยู่ข้างหน้า checkpoint อยู่ข้างหน้าไม่ checkpoint อดได้ checkpoint ก็ GG นะครับนะ อ้าว ฮะ อะไรลอยมาเหรอ โอ้โหดวงอะไรจะขนาดนั้นจู่ๆมีอะไรลอยมาเฉย ตายเพราะหน้าคว่ำ โอเคเยี่ยมเลย นายมันเยี่ยมมาก นี่ ต้องใช้วิธีการ ลัด เลาะ อุ้ยโอเค ไม่ลัดเลาะก็ได้ มัน <laughs> ไม่ให้เราลัดเลาะครับ จะปั๊บปึ๊บจุ๊บ เรียบร้อย โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห checkpoint อยู่ข้างหน้าตลอด มาตายตอนอยู่ checkpoint ข้างหน้าตลอด ไหนเรามาลัดเลาะใหม่ดิเผื่อได้เผื่อได้มันมีรูเล็กๆให้เราเข้าอยู่ต้องค่อยๆเข้าครับ เราไม่เล่นตามเกมครับเราออกนอกเกมได้เราออกครับ อุ้ย เหยียบแค่ปลายเล็บเองเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้ว แสดงว่ามันวางดักคนที่จะออกนอกลู่ด้วยไหม อุ้ยไม่ได้ครับออกนอกลู่ไม่ได้ไงก็ต้องเข้าไงก็ต้องเข้ารู ความเร็วมากเกินไปลดความเร็วเร็วเข้า หลับ ต้องค่อยๆวางระเบิด ไม่ใช่ค่อยๆวางระเบิดต้องต้องค่อยๆหลบระเบิด มุมกล้องนี่เปลี่ยนยังไงนะ E X Q X X X E Q ทำไมรอบแรกเราผ่านได้สบายๆทำไมรอบนี้เราผ่านไม่สบายเลย เกิดอะไรขึ้น นี่มันต้องอย่างนี้นี่ โอ้ย ต้องอย่ารีบ รีบเกินไปเมื่อกี้ ปิ้ว นี่โดดข้ามไปเลยครับง่ายเลย เฮ้ยจะปะเกือบแล้ว ดูมุมหลังแล้วก่อนดูที่จะโดนไหม ไม่โดนโอเคเฮ้ยจะไป checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้วว่า ทำไมอ่ะทำไม ไม่ยอมให้เราแบบ มันคือ speed มันพอนะแต่มันอ๋อต้องพุ่งไปเลยใช่ไหมโอเคได้ ครับว่าเราจะลองรอบนี้ อุ้ยเร็ว เร็วเกินไป ต้องสักประมาณ22นะครับประมาณ20 22นี่แหละไม่ให้เร็วไปกว่านั้น นี่แล้วก็จะรอดนะครับ คือเราต้องอันนี้เราต้องพุ่งไปเลยเราต้องกะให้ดีๆแล้วก็พุ่งผ่านไปเลยครับ ไม่งั้นมันไม่ลอย แล้วเลื่อยเล็กมาจากไหนโอ้ทำให้เขวเลยเลื่อยเล็กมา เสียใจ ก็จะปั๊บ ไม่โดนเยี่ยม กะระยะดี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 โอ้โหกะพลาด คือมันหมุนช้านะแต่กว่าตัวเราจะไปถึงอะ มันก็หมุนเสร็จแล้ว มันหมอนนี่แหละที่เราเอื้อ ฮะ โดนธนู2นัดเข้าหัวโอ้โห มาตั้งไกลโดนธนู2นัดเข้าหัว เยี่ยม เป็นเกมที่ค่อนข้างจะทำคนหัวร้อนได้พอสมควร คือเราต้องพุ่งไปเลยครับเราต้องปิ้วแล้วไปเลย เราจะชะลอไม่ได้ถ้าชะลอแล้วมันไม่ลอย ไม่เป็นไรขาข้างเดียวไม่มีผลอะไรมาก ความจริงความจริงมีผลสุดๆเลย อยากจะแบบปล่อยลูกไปก่อนอะไรอย่างนี้ลูกมันถ่วงน้ำหนักมากเลย นายมันเป็นตัวถ่วง หมอง ความเร็วมากเกินไป งั้นปั่นธรรมดาเนี่ย คลิปนี้จะกินเวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้ตายเหอะ โอ้โหเรื่อย วันนี้จะผ่านไม่ด่านนี้เนี่ย ถามอย่างนี้ดีกว่า โอเค ฮึบฮึบฮึบ อันที่1ผ่านอันที่2ผ่านอันที่3ลงหัวเต็มๆ ลอยตอนไหนไม่ลอยมาลอยตอนที่เราไปถึงนะ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วนั่นไงนั่นไง มันจะปิ้วตอนที่เราไปถึงตลอดเลย ปิ้วปิ้ว ปิ้วนี่ปิ้วไหมล่ะ ขนาดพยายามลงให้หลบนะ จะโดนอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยไทย สวัสดีครับอยู่ในช่วงBreakGate ร้อนอ้าวไม่ละ โอ้โห จริงๆเลยจริงๆเลย ไปตายตรงนั้นตลอดคือเราต้องรีบพุ่งรีบ speed รีบทำทุกอย่างแล้วก็รีบไปนะครับ ไปโดนอะไรเมื่อกี้ <laughs> ไปโดนใบเลื่อยที่2เหรอ เอาของออกได้ไหม เอาพวกของที่มันให้มาออกได้ไหมเนี่ยพวกระบงพวกระเบิดพวก กับดงกับดักอะไรเงี้ยออกให้หมดเลย อย่าฆ่าเรานั่นแหละแค่นั้นแหละขอบคุณไปแล้ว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 โอ้โหเรียบร้อยชนะแล้ว เหลืออีกด่านเดียว ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้าย Happy Valley Sandbox แต่สุดท้ายนี่เป็นด่านสร้างเองเหรอหรือว่าอะไร หรือว่ามันเป็นด่านที่ทำมาให้ หรือว่ามันเป็นแค่ sandbox เปล่าๆไม่มีอะไร ไม่มีเป้าหมายครับ ไม่มีอะไรเลย แค่ให้เดินเล่นเที่ยวเมืองนะครับนะ โอเคผม งั้นขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมใน part นี้มากนะครับ เราก็เล่นกันจนจบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Guts and Glory นะครับ แต่มันยังเป็นเกมในช่วงของ Alpha หรือ Demo อยู่นะครับ ยังเป็นตัวทดลองอยู่ ถ้าตัวเต็มออกมาผมก็คงจะไม่ซื้อเหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าผม รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจอะไร มันก็คงจะคล้ายๆกับ Happy Wheel แหละนะ ไปเล่น Happy Wheel ยังโอเคกว่าอะไรอย่างนี้ โอเคผม ยังไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือ live stream ครั้งหน้านะครับ จนกว่าผมจะหาเกมได้นะครับนะ โอเคครับผม ไว้เจอกันครับสวัสดีก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกัน อ้าวมาลบตอนท้าย